รถไถนาถูกปล่อยทิ้งไว้หลังเกษตรกรในพื้นที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีต้องประสบกับภัยแล้งที่คุกคามในพื้นที่ส่งผลให้น้ำภายในคลองระแหงซึ่งเป็นคลองสายหลักเริ่มแห้งขอดเกษตรกรในพื้นที่กว่าสิบตำบลต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อความอยู่รอดหลังไม่สามารถนำน้ำในคลองขึ้นมาใช้รดพืชผลทางการเกษตรได้
สภาพน้ำในคลองระแหงในพื้นที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีอยู่ในสภาพเริ่มแห้งขอดนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นผลกระทบส่วนหนึ่งจากภัยแล้งในปีนี้ค่ะจึงส่งผลให้ชาวนาหลายครัวเรือนในพื้นที่ต้องหยุดชะงักในการทำเกษตรแล้วเบื้องต้นค่ะ
เกษตรกรในพื้นที่ตำบลระแหงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลักจึงต้องหยุดชะงักการปลูกข้าวเร็วขึ้นกว่าทุกปี นายสุชาติเกษตรกรผู้ปลูกข้าวบอกว่าปีนี้ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เพื่อปรับสู้กับภัยแล้งที่มาเร็วกว่าทุกปีโดยหันมาเลี้ยงปลาดุกที่ทางจังหวัดปทุมธานีเพิ่งแจกจ่ายให้แต่ส่วนตัวยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถเลี้ยงให้เกิดผลกำไรได้หรือไม่เพราะหากไม่มีน้ำปลาที่เลี้ยงไว้ก็ต้องตาย
ก็แห้งแบบทำนาไม่ได้เลยครับ ก็ถ้าน้ำมีก็ทำนาทีนี้น้ำไม่มีวิทย์เข้ามาเลย ต้องปล่อยทิ้งไว้ฝ่าฝนจะตกอ่ะ หลวงก็แจกกบ แจกปลาดุกแจกไก่แจกเป็ดอะไรเนี่ยก็เอามา ขั้นแรก เอามาเลี้ยงก่อน ก็ยังไม่รู้จะทำยังไงเลยเนี่ย ก็ห้าสิบห้าสิบอ่ะถ้าน้ำไม่มีก็เอาน้ำที่ไหนมาเลี้ยงอ่ะใช่ป่ะ
ส่วนเกษตรกรในพื้นที่หลายรายต่างเร่งสูบน้ำภายในคลองระแหงที่เหลือน้อยเต็มทีเพื่อเตรียมตักตวงไว้ใช้รดต้นข้าวที่ปลูกทิ้งไว้นานหลายเดือนที่ใกล้จะยืนต้นตายรวมถึงเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่แปดก็เริ่มเก็บเกี่ยวข้าวและเตรียมหยุดการทำนาไปอีกหลายเดือนเพราะปริมาณน้ำในคลองระแหงไม่เพียงพอสำหรับการทำเกษตรกรรม
แห้งหมดเลย ประมาณร่วมสองเดือนแล้ว น้ำจะใช้ซักผ้าซักอะไรพูดถึงมีบ่อก็แทบไม่มีซักปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ก็กะว่าคอยฝนเดือนพฤษภา ถ้ามีฝนเออเราก็จะได้ทำถ้าไม่มีฝนก็ไม่ได้ทำแล้วทำไปแล้วกว่าจะได้อีกสามเดือน ชาวนาก็นั่งอยู่เฉยๆไปอย่างนี้ประมาณอีกห้าเดือน
ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวข้าวครับผลหนแรก ครับ
แล้วแล้วต่อไปพอเก็บเกี่ยวนี้เสร็จแล้วจะปลูกต่อไหมคะ
ก็ยังไม่ปลูกครับ ก็ รัฐบาลก็ขอร้องก็เกรงใจรัฐบาลด้วย และอีกอย่างหนึ่งน้ำก็น้อยด้วยเสี่ยง ราคาข้าวก็ตกก็ยังชะลอไปก่อน ข้าวก็ได้น้อย ผลผลิตไม่ดีอากาศมันแปรปรวนหนัก
<laughs>
ทั้งหมดเป็นเสียงสะท้อนของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลระแหงอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีที่แม้จะยึดถืออาชีพปลูกข้าวมาหลายสิบปีแต่ปีนี้ต่างต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อความอยู่รอดเพราะต่างเดือดร้อนจากภัยแล้งในปีนี้ที่คุกคามพื้นที่เกษตรกรรมบริเวณภาคกลางเร็วกว่าทุกปีที่ผ่านมาโดยส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง รวมทั้งเริ่มกระทบต่อระบบนิเวศทำสัตว์น้ำนานาชนิดที่อาศัยภายในคลองระแหงให้เริ่มตายลงด้วยสุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพ สุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน